นี่งานปั้นมือนะคะ แต่ว่าที่มาตั้งบนนี้เพราะว่า ยืนแล้วมันสะดวกดีไง ยืนแต่งผลงานแล้วมันข้างล่างมันยังอ่อนๆอยู่ ดินยังไม่แห้งดีก็เลย แต่งแต่ข้างบนก่อน อันนี้เป็นฝานะ ถึง ที่ต้องห่อผ้าไว้นี้ให้ดินมันชุ่มชื้นนะคะ ผ้านี้เป็นผ้าเปียก ดินถ้าเก็บไว้นานๆมันจะแข็งมันจะนั่นได้ วันนี้ จะเลือกใช้ดินสีขาวนี่เพราะว่า จะทำถ้วยตะไล จากถ้วยตะไลไหม เวลาเราเผางานใช่ไหม ต้องให้มันเต็มเตามันถึงจะคุ้มค่าไฟ แล้วทีนี้ไอ้พวกโอ่งไหอะไรพวกนี้ตอนที่เราเผารอบแรกอะ เราสามารถใส่ถ้วยเล็กๆ ถ้วยกาแฟถ้วยอะไรเล็กๆใส่ข้างไปข้างในแล้วก็เผาพร้อมกันได้ ก็เลยจะปั้นถ้วยตะไล มันจะได้ไม่เปลืองไฟเปล่าๆ เผาทีเดียวไปเลย ดินก็จะนวด ทีละก้อนไม่ใหญ่มากค่ะ จะได้นวดง่ายๆไง ถ้าก้อนใหญ่มากนวดยาก ไอ้พวกนี้ปั้นให้เมื่อเช้าเดี๋ยวจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะ แต่งมัน แต่งทรงมัน อันนี้ นวดดินใช้วิธี นวดแบบก้นหอยนะคะ จับยกขึ้นมาหาตัว หมุนสักหน่อย ผลัก 150 กรัม พอแล้ววันนี้ อันนี้พรุ่งนี้ค่อยแต่ง เพราะว่าอุ๊ยตาย มันยังเปียกๆอยู่ ถ้วยขนมครก ไม่ใช่ ถ้วยขนมตะไล ขนมถ้วยอะไรแบบนั้นอะ ถ้วยตะไลเออ ถ้วยตะไลถ้วยตะไล เอาไว้ทำขนมถ้วย ขนมถ้วยฟู ขนมตาล เป็นคนไม่กินขนมถ้วยฟูนะคะ ไม่ชอบ แต่ว่าขนมถ้วยชอบมาก ขนมตาลก็ไม่ชอบ มักแต่ขนมถ้วยเหรอทำตอนเช้าก่อนไปเล่นกีฬา เล่นกีฬาเสร็จแล้วกลับมากินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเสร็จก็ทำงานต่อ ทำงานเสร็จก็ถึงเวลารับลูกรับเต้าทำอาหารเย็น วนเวียนชีวิต วนเวียนชีวิตไม่ใช่วงเวียนชีวิตนะ วนเวียนชีวิต ก็ไม่แย่ อยู่ได้